มีหัวน้ำเจ้า
จังจันก็จะได้ฝันบ่พี่น้อง <laughs> พี่น้องก่อนจะขึ้นเวทีก่อนเฮาสิร่ำสิรวยนะคะมื้ออื่นนี่มื้อสันวันดีมื้อมื้อร่ำมื้อรวยมื้อเฮาจะเป็นมหาเศรษฐีพี่น้องมื้ออื่นผู้ใดสิถือเลขก็ฉันนะสิฉันนะสินะคะนะคะมื้ออื่นนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องนะคะมื้อนี้ได้นำมาถ่ายทำนะคะ อยู่ในวัดกุดแห่นะคะ พี่น้องนะคะ ซึ่งโค้งสุดท้ายนั้นผ่านไปเรียบร้อยเหลือแต่เลขผีบ้าปัจจุบันนะคะพี่น้องนะคะ
เลขผู้ใดบาดนี้
เลขไงจินดาผีบานะคะ ซึ่งมีสายทหารนะคะ พี่น้องนะคะ ซึ่งแปลกประหลาดแห้งนะคะ งวดนี้นะคะ สายทหารนะคะ มาครบสามใบนะคะ ปกติแล้วสายทหารนะจะมีแค่สองใบเท่านั้นเองนะคะ ปกติแล้วสายทหารจะมีแค่สองใบ แต่งวดนี้นะคะฉลากสัญจรนะคะ พี่น้องนะคะ ซึ่งมาสามใบนะคะ สลากสัญจรซึ่งมาสามใบนะคะ ใบแรกนะคะ สายทหารนะคะ เตรียมพร้อมเลยนะคะนะคะ คือมาได้ไปเนี่ย มันสิแบตสิเบิด
เดี๋ยว บ่มาบ่มาใจเย็น
เว้าไปก่อนให้มันได้จักเจ็ดแปดนาทีเนี่ย
เว้าซะก่อนแหน่
นะคะ
อืม
เจ้าฝันบ่อยากถามว่า
อืม
เจ้าฝัน
เจ้าฝันบ่
เจ้าฝันบ่เจ้าฝันพ่อข่อยบ่
ว่าจังได
บ้า
งวดก่อนเจ้าคือฝันพ่อผู้นั้นผู้นี้
คิวต่อไปเพิ่นละว่าสิเป็นเล่าก็บ่แม่น
คิวต่อไปสิเป็นเจ้าเลยพ่อใหญ่
อืม
ฝันอ่านกิน YouTube เด้จะมาแล่นนำ YouTube หลายๆนี่แม่นบ่
แมนนะคะ แมนฝันอ่านกินแต่ YouTube พี่น้องเอ้ยขอบพระท่านละพ่อของจักเตียก่อนแล้วฝันเห็นผู้ใดขอยก็ฝันอ่านกินเอาข่อยจังใด <laughs> มาฉะนั้นแล้วข่อยบ่ได้น้ำหมู่
โน่นน่ะอ่านกินโอปอรถเจ้า
บุ้ย
ห้องใหญ่ติ
เออช่องใหญ่
พี่น้องนะคะ
ห้องใหญ่ร้อยห้าสิบโล
นะคะ นี่เลยนะคะ ก็คือนะคะ เอาเอาเรื่องสายทหารก่อนนะคะ ใบที่แรกนะคะ มาแปดนะคะ ใบที่สองมาหนึ่งนะคะ แล้วก็ใบที่สามนะคะ มาศูนย์นะคะ ซึ่งจับคู่เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือนะคะสี่ศูนย์นะคะ แล้วก็ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ด้วยนะคะ ซึ่งใบใบทหารใบที่สามจับคู่มาให้ด้วยมาเมื่อวานนี้หยกๆเลยนะคะ
ใบที่หนึ่งมาแปดใบที่สองมาหนึ่ง
มาแปด มาหนึ่ง ใบที่สามนี้ซึ่งจับคู่มาให้ด้วยเลยเมื่อวานนี้หยกๆเลยนะคะ ก็คือมาศูนย์นะคะ อือ
แต่ว่าใบนี้พิเศษจับคู่ให้แม่นบ่คะเจ๊
ใช่ค่ะ ใบนี้พิเศษจับคู่ให้เลยนะคะ มักกระจัดนะคะ คัดกระจัดคือเก่านะคะ เพราะว่ามันเป็นฉลากชั้นจรนะคะ พี่น้องนะคะ เออนะคะเผาเผาในเด้อพี่น้องเด้อเอออาจารย์ล็อกลงมานี่ไงวืบหมดทุกคนได้นั่งอยู่นี่นะ ก็จะบอกไปให้เลยนะคะ พี่น้องนะคะนะคะถ้าอาจารย์ล็อกลงมานี่อันนั้นนะคะ เอาศูนย์มานะคะ ซึ่งจับคู่มาคือสี่ศูนย์นะคะ
คู่เดียวบ่
อืมบอสามคู่พุ่นนะ
สี่ศูนย์
แล้วก็ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
อืมแล้วก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
อือซึ่งแปลกประหลาดมากซึ่งบ่รู้ว่าเพิ่นสิล็อกตัวใดนะคะ พี่น้องนะคะ เออนะคะ พี่น้องนะคะ อมนะโมตัดเสือเลือนันกระตัดส่งระเบืออื่นเลยนะคะพี่น้อง โอ้จะก่อนมาก่อนก่อนจะมันอุกอัง
โอ้ยข่อยละใจสิขาดพี่น้อง
เพิ่นอิจฉาข่อยงามกว่าเพิ่นนะคะ เอานะคะ ทีนี้เลขฝันนะคะ มาข่อยฝันน่ะ
เอามีฝันอีกบ่
อืม
เอาฝันซะก่อน
นะคะ เอาฝันเลยนะคะ หลังจากเลขออกนะคะ พี่น้องนะคะ ฝันนะคะ พี่น้องนะคะ หรือว่าข่อยบ่ทันละพอของน้ำหมูจักเถื่อบ่บ่ทันพี่น้องเอ้ยข่อยอุตส่าห์ประกาศหาผัวมือสองพอพี่น้องเอิงนะคะ พี่น้องบ่มีรถขี่นะคะ พี่น้องแล้วแล้วข่อยก็บ่ได้เอิง <laughs> ข่อยแล้วฝันกินเอานะคะ พี่น้องนะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ฝันค่ะพี่น้องขอโทษได้หลายเด้อถ้าผู้ใดเบิ่งฝันอ่านกิน YouTube
พ่อแหล่ฟ้าวเนี้ย
เจ้าพ่อแหละเจ้าเฝ้าหนีเลยเฝ้าหนีเลยเออ
คิวต่อไปคือเจ้า
ตกใจเลย
คิวต่อไปจักจะเป็นไผเนี่ยนี่ผู้ชายสี่คนนี่นะคะ
เสียตัวหมดที่สันนี่
ฝันอ่านกิน YouTube ทั้งๆที่เขามีเมียอยู่แล้วแม่
อ้าโธ่
ป้า ที่โทรขอยจนบ่อยากตื่นแม่แม่พี่น้องเอ้ย
กิน
ฮะ
กินดูที่สุดกินไผ
ฮะ
กินดูที่สุดกินผู้ใด
กินพ่อใหญ่ต้องใส่
โอ้ยพ่อใหญ่ต้องใสเสลอแต่นอกบาทนี่
ว่าใส่เนาะ
อยู่ไสผู้นี่บ่อยู่ดอก
เออ นี่เลยนะคะ
งานเขาไปยังเขาใส่เลยพี่น้อง
แมนงวดบังกรฝันเห็นพ่อใหญ่ท้องใสมานอนนำอุ้ยแล้วใส่แล้วกอดแล้วหอมข่อยคักแน่เนาะเสร็จแล้วแล้วแล้วนอนน้ำแล้วแล้วจ่ายเงินข่อยแล้วแล้วเขียนเลขให้เลยเจ็ดสามห้าแล้วว่าข่อยก็ดีใจข่อยก็ฟ้อนนั่นเลขมันเลยออกห้าสามข่อยแล้วว่าบ่ซื้อดอกพ่อใหญ่ท้องใสบ่รอว่าซั่นบ่นะ <laughs> นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยงวดนี้ก่อนหลังจากเลขออกเรียบร้อยฝันกิน YouTube อีกนะคะ พี่น้องนะคะยะ
โอ้ปัวได้บัดนี้
เจ้าย่านจะปิดเลย
อย่ามาฮอดผู้ขาเด้ออย่ามาฮอดผู้ขาเด้อ
เสร็จแล้วอ่านกิน YouTube ผู้ใดบุญพระโชคหวยอีหลี
โอ้ยเวียนมาเวียนมาแล้ว
ใกล้แล้ว
เวียนไกลแล้ว
ไก่
ใกล้ฮอดบ้านแดงแล้วพี่น้อง
อ้อมอ้อมมาแล้ว
อ้อมมาแล้ว ฝันว่าโอ้ยนะคะ บุญพระโชคนะคะ มากอดมาหอมผู้ขาแล้วเบิ่งหนวดแล้วใส่นะคะขอจนแบบว่าเกือบเป็นเกือบเป็นในห้องอุ้ยเพิ่นนะคะพี่น้อง โอ้ยยังเหลือน้อยเดียวนะคะจน
เว้าเป็นตาย้านแท้พี่น้อง
แมนเกือบแม่นในห้อง ว่าอุ้ยเพิ่น เออนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพิ่นนอนน้ำข่อยเรียบร้อยแล้วบัดนี้ผู้เมียเนี่ยเฮ็ดกับเขาวให้ข่อยกิน
เออ
เออ นอนน้ำเรียบร้อยแล้วข่อยสิบ่อยากตื่นบัดที่นี่บ่อยากตื่นตื่นตื่นขึ้นมาแล้วนอนน้ำแล้วแล้วแล้วเขียนเลขให้พ่อใหญ่บุญพระโชค
เออ
เออห้าหกหนึ่งห้าก็มันน่ะเออ
หกหนึ่งห้า
เออหกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้าหาหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
เออห้าหนึ่งหกเออเพราะว่าอีหยัง เพิ่นเขียนเลขให้ตัวนี้ ห้าหนึ่งหกหกหนึ่งห้าอันนี้
เออ
อันเดียวกันคือเก่า
ซับไปซับมา
เออซับไปซับมาหลังจากนั้นสองสามมื้อมันใกล้สิฮอดมันพาฝันเห็นพ่อใหญ่ท้องใสอีกมัน
เอาจะมาฝันเห็นเราดูแท้
เอายังไม่ได้กินดูก็โม
ยังว่าคน
กินดูมันเป็นไงท้องใส
ได้กินดูก็ ฝันว่าพ่อใหญ่ท้องใสมานอนน้ำข่อยโอ้
แม่นเราจอยเบิดแล้วบ่
พี่น้องได้กระตือนกันมาก็จะมาอกมายังนะแต่มันมันเป็นน้ำปไงอันนี้เราเบาหวานขึ้นหลายก็ว่าจะตายจะจะตายบ่เกิดบ่เงยจะเกลือเขาว่าจะกูแล้วไม่ได้ฝันกินอีหยังน้ำหมูฝันได้ไปนอนแต่น้ำแต่ผู้ชายบัดทีนี้
เออ
ฝันนะผู้ใหญ่ท้องใสมานอนน้ำข่อยมากอดมาหอมแล้วเรียบร้อย โอ้ยข่อยก็เลยดีใจเบิ่นว่าแล้วมาอีกแล้วแล้วมาอีกแล้วว่าซั่น
งานที่เนาะ
ยามว่าซั่นนะ ยามของน้อยบ่ได้ยามของใหญ่นะโมจังเทีย
เอาตัวเลข
เอานะคะ นอนน้ำเรียบร้อยนะคะ พี่น้องนะคะเขียนเลขให้สิบแปด
ฮะ
ซึ่งบ่แม่นสามตัว
สองตัว
นี่แหละสองตัว
แต่ว่างวดก่อนเราเขียนให้สาม
สามผู้หนึ่งให้สอง
สามอันสามตัวเจ็ดสามห้า
ถือหาสาม
แมนวันนี้เราเขียนให้สิบแปดอือนั่นล่ะ มันเลยเป็นตัวเลขตัวนี้
ตัวเดียวโคโลจน
บัดที่นี่เขาตีของไปยิ่งเขาเป็นจีเนาะ
อ่า
นะคะ มองเหี่ยวของอันอื้อหือนั่นน่ะเป็นหนึ่งแม่นบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อ่า อ่า
ผู้ชายกับอันน้ำน้ำหาน้ำหกขนาดก็เลยคิดว่าป่ะสิตัว คันเลขบ่ออกในงวดนี้ระวังสองคนนี่คุยขาดหมดนะ
อย่าให้คุณพ่อดิ
ง่ายกูพ่อว่าจัง
อ้าวตัวเลขตัวเลข
เออนี่เลยนะคะ ตัวเลขนะคะพี่น้องนะคะ
อันนี้คือเลขฝัน
ที่หลังนี่คือ
อันนี้คือเลขฝันนะคะ
มีเลขฝันก่อนเด้อ
นี่เลยนะคะ อ้าวนะคะ
นี่เลขฝัน
หกห้าหนึ่งบ่
นี่แหละมีสำนีเลยที่ฝันมาก
หกหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งหก
นี่แหละ
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
โอ้ยบ่าวแหล่เว้าสองเตียยังกลับตัวเลขหมด
ยังผิดสองเที่ยว
นี่เลยนะคะ
เราอ่านท้ายไป
อืม
หกหนึ่งสี่
นี่เลยนะคะ อ่าเห็นชัดเจนนะคะ
และหนึ่งแปด
เห็นชัดเจนนะคะ
เอาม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 าแนวพี่น้องแคปหน้าจอ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อ
อ่า
แคปหน้าจอค่ะ
มืออื่นให้ พักกัน อาจารย์ลอกลง
บอก
อืม เดี๋ยวปากดังพี่น้องขอสิบอกสู่ฟัง
เอาอันเอาอันนั้นมาให้
เอาไป
มาสาย
น้ำนะ
นี่เลยนะคะ
ทหารมาบาดเนี่ย
นี่เลยนะคะ
อันนี้เป็นฝันเนาะเจเนาะ
ช้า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 
อันนี้เป็นฝันนะคะ
หยุดจึก
ถอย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 เออ
ถ้า แล้วทีนี้นะเลขวอกลงเลข ล็อกวงในเม็ดเดียวด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ
ตามด้วยเลขล็อกวงใน
แมน
อยู่ในคลิปนี้เลย
อยู่ในคลิปนี้เลย
อ้าวพี่น้อง
ตามด้วยเลขล็อกวงในนะคะเม็ดเดียวขอรอเข็นๆนะคะ มักกะจัดบ่บ่มักกะบ่ต้องจัด เพราะว่ามันต้องจัดคือเก่า นะคะ ต้องเผาๆมืออื่นนะคะ พี่น้องนะคะ อาจารย์ล็อกวงในนะคะ เม็ดเดียวเลยนะคะ ที่นำเสนอมานะคะ เตรียมใจแน่ๆๆนี่เลย
อ้าว
นี่เลย
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดเม็ดเดียวแข็งๆนะคะพี่น้องนะคะ
ล็อกวงใน
ซึ่งตรงกับเลขผีบ้าฝันว่าพ่อใหญ่ทองใสนะคะมันตึงแล้วมันเขียนให้เลยนะคะ
เก้า
อืม
พี่น้องนะคะ
หนึ่งแปดเนาะเจ๊
หนึ่งแปดเนาะ
นี่เลยนะคะ อืม
แต่สายทหารวันนี้มีสามใบ
มีสามใบซึ่งแปลกมากเลยนะคะ ปกติแล้วจะมีสองใบเท่านั้นเองนะคะ นะคะ
แต่ว่า บ่แน่เด้อค่ะ ใบทหารทั้งสามใบอาจจะกอดมาน้ำกันทั้งสาม
แมนปกติเราปล่อยเข้ามาแล้วมันจะมามานำกันออดลอดเลยนะคะ
อาจจะ
นั่น
อวยมาหาหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราขั้นไหนเนาะไปน้อง
ปอไปเตะรถอีกแล้ว
อนกยุงมันห้อง
ออกออกมาสั่นเจ๊
ออกออกคนนะ
เอาตัวเลขยังไม่ได้เห็นหมดอยู่ เอาซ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 าให้มุมนั่นแล้วก็คอยมาซาซา
เก้าหนึ่งแปด ตอนตั้งแต่พี่น้องได้รับวงใน
สายทหารมีสายที่หนึ่งมีแปดสายที่สองมีหนึ่ง
อืม เอานะคะ อ่ะได้ละไปได้ละไปเลขนะ
สายที่สามมีศูนย์
ได้ละไป
จับคู่ให้สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เด้อพี่น้อง
อ๋อ นี่เลยนะคะ
จะว่าไง
นี่เลยนะคะเอาเมื่อนี้นะคะห้าน้อยเอาบ่เนี่ย
อย่าฟ้าว
เดี๋ยวคลิปนี้ก่อน
เอาไทยซะก่อนเนี่ย
อันนี้ไทยแหมไทยไทยสะก่อน
นี่ไทยที่จะปนเปียอย่ามาสัมปปีใส่กันเด้อเขาจะดีให้เด้
อืม เอฟซี สิสับสน
บ่ยันเพิ่นอยากได้เงินไปซื้อไทยบื้ออื่นไปจ่ายหนี้ไทยแล้วก็ไปอ่าไปซื้อห้าน้อยก่อนน่ะสินา
เอาหมุนมาหมุนมา
เอาแนมไป
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับเจจินดาผีบ้าปั้นมาแล้วนะครับ สายทหาร
อัน
มี
ล็อก
นี้สาย
มีฝันทำนี่
วงใน
สายทหารกับล็อกวงในแม่นบ่
แมนอันนี้ของพี่บายุพี่
เอาเลขฝันอยู่นี่นะครับถ่าย
เอออันนี้เป็นเลขฝัน
อืม
คลิปแล้ว
อันนั้นเลขสารแหน่เนาะ
มันมันกันเด้อ
โอ้อันนี้เลขสารแน่อันนี้เลขของเจ้าของเลยนี่น
มันมันกันครับ
แล้วก็เลี้ยวซาดเลยบัดที่นี่
ฝันเลขฝันกับฝันอ่านอยู่อ่านกิน
เขา แม่นเลขฝันเจ้าของ อ่านอยู่อ่านกินเจ้าอย่ามาไกลข่อยเด้อเป็นไงเละเป็นไงห้าโอปอหนีจากข่อย
เอา
อันตรายพี่น้องอันตราย
ค่ะเป็นแนวทางนะค
ลงคาถาให้แน่เจ๊อม
อืม
ะ ชอบ
อมน้ำมตัดเสียบ่
ไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ
เอาฟ้าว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 
แน่
เอาอมอม
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอม
ให้กูอมไม่ไว้ในถอนมืออะไร
โอ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงจังอม อมข้าวเดียวอย่าฟ้าวอม
มาทำไมมาอมเนี่ยมาสิอมแล้วเนี่ย
อมยัง
อมเร็วๆ
อมอีหยังเดี๋ยวนี้
เอาอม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 เลย
ก็เป็นตาย่านแท้
เอาเด้อ แล้วเราไปโอ๊ย
เอายานเจ้า
เอาคืนมา
อิหยังล่ะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์อุปกรณ์
บอกกูแล้วบ่ได้อมจักเสือ
เจตุ
อมไปเด้อ
เอ้ย
เอา
เดี๋ยวจังเอาซุปใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอมแล้ว
อมน้ำมูตัดเสือเหลือนั่นก็ตัดส่งเหลือจากส่งเฮ็ดผ้าเซ็ตมือพี่น้องรวยกระถารวยจ้ะ
คาถารวยบ่นี่เจ้
โอ้ยตื่นหมด
โอ
เท่านี้ติ
คาถารวย
้คาถารวยพี่น้อง
แม่นเท่านี้แม่นบ่
สัวสิได้อมเนาะ
แมนเพื่อจะได้อม
สัวสิได้อม
อ่ะดีเนาะเจ๊
เอา
นี่เลยนะ
นี่เนาะ
คะ กระถารวยจ้ะ
อมแล้วเลขตัวใดเลขอม
ไม่ก็ดีเด้นี่นี่เลยเลขอมอมน้ำมตัดเสียเหลือนั่นก็ตัดส่ง
เจจินดา
เหลือจากส่งเฮ็ดผ้าเซ็ตมือพี่น้อง
โอ้ใจหมดพี่น้อง
นี่
เลขเจ
ว่าเพิ่นสิอม
เลยคืออม
จินดา
อีหยัง
นะครับ
เจ๊จินดาของแท้
นี่แหละพี่ว่าของแท้นะคะเพราะว่ายังนะคะ พี่น้องนะคะไปหาหมอละหมอเขาบอกบ่รับนะคะเพราะว่าเกิดลอยนะคะพี่น้องนะคะเกิดลอยนะคะพี่น้องนี่เลยนะคะเออนะคะได้ยามากินบ่รับยาช่องห้านะคะเขาก็บ่จ่ายยาให้นะคะพี่น้องนะคะฉันยอมรับเลยฮะมันแปลกมากเลยนะคะพี่น้องนะคะเออเออนะคะ
เรื่องยาก็ว่า เรื่องยา
เอาเลขสายทหาร
เลขสายทหารนะคะเขาบอกเลยนะคะพี่น้องนะคะ
อ่ะสายทหาร
ขอพี่ สิฟ้าฟ้าฟ้าขอพี่ท่าอยู่หันนี่ที่ทำนี่บอกว่าอย่าปากเจ้าอย่าปาก
โอ้โอ้คำสั่งหุบ
เออ โอ้หุบปากเขาก็หุบปากลูก
อ่า สั่งได้แต่ว่า
เออขอก็ว่าจังซี่แล้วเนาะ
จับดีๆตัวเลขนี่มันสอนคืออะไรปาก
เขาจะบอกว่า
ปากคอยเบี้ยวน้ำแล้ว
เจ้าเป็นหยังใจจินดา เออเจแล้วมันนี่บ่ให้ข่อยบอก
เอ้ยเอาก็ใจรูปแน่อัน
เอาเอาเอาเจนดาเอา
เออ
ตายจังไดก็
กระดาษลงเห็นไหมด้วย
ฮะ
เอากระดาษน่ะลงแล้ว
หุบปากจังไดก็
ข่อยไปนั่งทายอยู่หันจังไดจังบอกว่าให้ข่อยหุบปากแม่บ่ให้ข่อยเว้าแม่ข่อยก็เศร้าเว้าต่อไปข่อยว่าบ่เว้าแม่บัดนี้
เห็นไหมด้วย
เอฟ ซี ข่อยก็ถามข่อยว่าเจ้าเป็นหยังไงจินดา
เจรันวันนี้บอกเจ้าติ
เออเจแล้ววันนี้มาให้ข่อยเว้าแม่ข่อยก็ฆ่าอยู่
ง่ายทวนเลยแม่นบ่เจ้า
เออไงทวนเลยแม่
ลากล้อเลย
ลากล่อเลยแม่บ่ให้ข่อยเว้าแม่
ไอ้โอปอมาเถอะเด้นี่ตานี่
โอ้ยบ่แม่นโอปอสิไปฝันนะฮันจิเจ๊จินดาว่าแต่เจ๊จินดา
เอฟซีข่อยอะไรหัวควันแม่ว่าเจ้าเป็นหยัง
ถือใจเด้อเด้อตานี่
ข่อยก็เลยบอกว่า พี่ เอฟ ซี ข่อยเลยหัว มามาที่นี่พ่อจะบอกว่าเว้าได้เรียบไปนะไอ้นี่เลยนะคะจะ จนจะบอกว่าคนนี้ยังกินหนากัน
นี่เพิ่นอนุญาตให้เว้ามันมา
เออข่อยก็ไล่รถมาที่
ถ้าเจ้าเฮ็ดเปล่าหั่น
เอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่เป็นตัวเลขของเจ๊จินดาเด้อค่ะเด้อพี่น้องตัวเลขฝันของเราเนาะค่ะเนาะมักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเอาเลยค่ะ เจตัวสีให้เบิงแล้วกระทั่งนี่จะเป็นเลขสายทหารเนาะจ้ะพี่น้องบางทีกอดคอกันมาสามตัว เจ๊จินดาเพิ่นให้แนวทางแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อรวยๆกันทุกท่านจ้า